นายกปลื้ม ไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณปี สองพันยี่สิบสอง นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก และนับเป็นอันดับที่ หนึ่ง ของเอเชีย จากผลการจัดอันดับ The World Best Place to Retire in สองพันยี่สิบสอง หรือประเทศที่ดีที่สุดในโลกที่จะใช้ชีวิตหลังเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดโดยนิตยสาร International Living ซึ่งประกาศผลเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากผลการจัดอันดับนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับทราบ และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยมีชื่อเสียง เป็นที่นิยมระดับโลก โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เชื่อมั่นว่าประเทศไทยน่าอยู่ไม่แพ้ที่ใดในโลก ผู้ที่ได้เคยมาสัมผัส ไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือมาทำงาน ต่างหลงรักความเป็นไทยที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่มีส่วนสำคัญ มีมิตรไมตรีต่อกัน และต่อชาวต่างชาติ จนทำให้ประเทศได้รับการจัดอันดับที่ดีอย่างต่อเนื่อง โดยดัชนี Global Retirement เป็นการสำรวจแบบครอบคลุม และในเชิงลึกใช้การรวบรวมความคิดเห็นและประสบการณ์จริง จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ เพื่อจัดอันดับจุดหมายปลายทางในการใช้ชีวิต ภายหลังการเกษียณอายุที่ดีที่สุดในโลก ปัจจัยที่นำมาพิจารณาในการจัดอันดับแบ่งเป็น สี่ หมวดได้แก่ ทั่วไป การเงิน วิถีชีวิต และหลักธรรมาภิบาล โดยมีปัจจัยย่อยที่นำมาพิจารณาอาทิ สภาพอากาศ ระบบดูแลสุขภาพ สาธารณสุข ค่าครองชีพ ที่อยู่อาศัย การขอวีซ่า ระดับการพัฒนา และสิทธิพิเศษต่างๆ นายธนกรกล่าวว่า เป็นเรื่องที่น่ายินดี แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยของเรามีความสวยงามน่าดึงดูดจนเป็นที่นิยม ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับหนึ่งในเอเชีย เชื่อว่าเป็นผลจากแนวทางการบริหารประเทศของรัฐบาล และวิสัยทัศน์ของนายกรัฐมนตรีที่จับทางความนิยมในกระแสโลก และได้อำนวยความสะดวกให้กับการเดินทางมาท่องเที่ยว และทำงาน รวมถึงวางแผนเกษียณที่ประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลสนับสนุนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุน โดยเฉพาะดึงดูดชาวต่างชาติที่มีศักยภาพสูง ในการพำนักระยะยาว หรือ Long Term Stay ในประเทศไทย ทั้งนี้เชื่อว่าจะเป็นโอกาสสำคัญให้กับการฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศ จึงอยากเชิญชวนให้คนไทยทุกคน ร่วมเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อต่อยอดการพัฒนา และเป็นโอกาสสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ไทยในเวทีโลก
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ